โดนแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรนะครับ กินกุ้งเป็นนะครับ ไปไม่หยุดเลยนะครับ วัดดิ เออ อยู่เอา อยู่ นึกว่าปลาม้านะครับ ดึงพันกุ้งเลย กระสูบนะครับ
วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ปนสาระบ้าๆบอๆบ้างนิดหน่อย คำเตือน บางช่วงบางตอนอาจมีถ้อยคำไม่สุภาพ ขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าตามเนื้อหาที่นำเสนอ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอชุดนี้
เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกนะครับ สำหรับรถเก่าๆมุ่งสู่จังหวัดอ่างทองนะครับ พอดีวันนี้จะมาทำธุระด้วยนะฮะ เลยคิดว่าจะแวะตกปลาซะหน่อยนะครับ สวัสดีอ่างทองนะครับ เขาบอกว่า ตอนนี้ที่นี่ปลาดีนะฮะเลยตามกลิ่นมานะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะ ก็หนีจากปลากระพงนะครับ พอดีเมื่อวานไปเล่นปลากระพงมามันก็เป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะฮะที่จะเล่นได้นะครับทีนี้ก็ต้องรอน้ำรอบต่อไปนะฮะ ที่จังหวะมันจะได้นะครับ วันนี้ก็เลยหนีมาที่แพน้องเบสนะฮะ ที่เอ่อจังหวัดอ่างทองนะครับ เห็นเขาบอกว่าตอนนี้ปลามันเข้านะฮะ มีทั้งสวายทั้งตะโกกแล้วก็ที่สำคัญคือปลาม้านะครับ ก็เหยื่อนะฮะลูกกุ้งนะครับ ต้องไปแวะซื้อมาจากอยุธยานะฮะเพราะที่นี่ไม่มีนะครับ เขาบอกว่าปลาม้ามันมันมันเข้าแล้วมันกินอยู่นะฮะก็เลยเตรียมมานะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามดูผลงานกันนะครับว่า อ่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะพอดีวันนี้มาอยู่สองกะนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับกับพรุ่งนี้เช้านะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงเฝ้าได้สักแค่ไหนนะครับติดตามชมผลงานกันนะครับ ก็ผมลงเหยื่อไปหมดแล้วนะครับ ก็เหยื่อผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ลงกุ้งเป็นรอบกลางวันปลาม้าเอาไว้สองคันนะฮะ แล้วก็ขนมปังร้อยมาลัยนะครับ เดิมๆนะฮะ สูตรเดิมๆไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงนะครับ ลงเอาไว้สามคันนะครับ แล้วก็ตะกร้อหน้าดินคันนึงนะฮะ ขอเหยื่อเจ้าของแพเข้ามาครับ เหยื่อไม่ได้เตรียมมานะฮะ ลองดูนะครับ วัดดวงนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะฮะ ภาพมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงคืนเนี่ย ภาพน่าจะดีกว่านี้นะครับ ตอนเช้าคือแดดมันมาทางหน้าแพนะฮะ โอเคนะครับ ตามชมผลงานนะครับ นี่นะครับ ไม้ตายผมนะฮะ <laughs> ใช้มาตลอดนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็น้ำแดงไว้ก่อนนะครับ เขาเรียกสูตรลูกกอกครับ กำมังซ้ายบักเอฟเลยนะครับ กินขนมปังร้อยมาลัยนะครับ กลางวันก็จะมีปลาประเภทนี้นะฮะ ปลาใหญ่ต้องรอช่วงเย็นๆกลางคืนนะครับ ปากกล้อง ต้องเดินมาที่หน้ากล้องครับ ตกปลากระมังสายสวยนะครับ ให้เห็นหน้าด้วยนั่งลง
โอ้โห พี่ ปลากระมังไซส์สวยๆค่ะ นี่หน้าตาน้อง
ปลากระมังดำ
มาอีกแล้วจ้าปลากระมังดำ
ตัวดำปี ตากแดดมาก
อุ้ยสำลักด้วย โอ้
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ มีโดนปลาม้าสอยไปสองครั้งแล้วนะฮะไม่ได้ตัวนะครับดึงคันปิวเลยนะครับ เสียดายมากนะครับ เดี๋ยวต้องเฝ้ากันต่อไปนะฮะตอนนี้คือใจจดใจจ่ออยู่กับปลาม้ากลางวันนะครับ ปลาอื่นนี่ไม่ได้สนเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวตามดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สังเกตปลานะครับ ปลาที่แพน้องเบสนะครับจะกินห่างนะฮะล่องล่องล่องน้ำที่ปลามันกินเนี่ยจะอยู่ห่างจากแพไม่เกินสิบเมตรเองนะครับ แต่รอบกลางวันเนี่ยมันจะเป็นแบบพวก ปลาสังกวาดนะฮะแล้วก็พวกกระมังอะไรพวกนี้นะฮะตะโกกยังไม่เจอนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เน้นตะกร้อนะฮะ แล้วก็ปลาสวงปลาสวายก็ขึ้นดีนะครับแต่ขึ้นอยู่ตรงร่องกลางๆนะครับเดี๋ยวจะลองแย่ๆตอแยมาดูหน่อยนะครับ โอเคครับตามดูนะครับ วัดแล้ว คันนี้คันนี้คันนี้ คันนี้เมื่อกี้ถ้าวัดทันนะอยู่เลยเนี่ย
พี่มาทำอะไรอ่ะ
วัดดิเออ อยู่เอา อยู่ สังกวาด เดี๋ยว
บอกว่ามันนี่ไง เนี่ยหนู เด็กเนี่ย
ไม่หลุดหรอก มาอะไร โอ้โหใส่อยู่
วิ เร็วๆดิโห
ใส่อยู่มาแล้วผมเพิ่งยกสิ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้วางวางคัน
ใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้น่าจะกินเบ็ดกู อ่ะเอาปลาไปเข้ากล้อง ถ่ายไว้อยู่
เอาพี่ก็เอาไปเข้าสิ
เอออะไรไป ใส่ยูมาแล้ว มาแล้วค่ะ นั่งลง
สายยูมาแล้วค่ะไซส์สวยๆเลย น้องมาแล้ว
นึกว่าปลาม้านะครับดึงคันพุ่งเลย กระสูบนะครับ <laughs> กระสูบเจ้าพระยานะครับ โอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะฮะ ช่วงรอบกลางวันที่ผ่านมาก็มีแต่พวกปลาเล็กปลาน้อยปลาสังกวาดนะครับมีสายยูมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปลากระสูบนะฮะเข้ามากินกุ้งเป็นตัวหนึ่งนะครับ มีปลาม้ากินไปครั้งเดียวนะฮะ ที่ไม่ทันนะครับรอบเดียวนะครับแล้วก็เงียบนะครับ ตอนนี้น้ำก็ เริ่มไหลลงแล้วนะฮะไหลกำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอบรอบเย็นนะฮะกับรอบคืนที่ผมปรับแผนใหม่แล้วนะครับ เป็นปลาม้าสามนะฮะแล้วก็ขนมปังร้อยมาลัยสามนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า รอบเย็นไปจนถึงค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงกี่โมงกี่ยามนะครับ ก็จะตื้อให้ถึงที่สุดนะฮะ ดูซิว่าคืนนี้ผมจะพบเจอกับอะไรอีกนะครับ โอเคนะครับตามดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ถึงรอบกลางคืนแล้วนะครับท่านผู้ชม พอดีเมื่อกี้ก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อยนะฮะเบ็ดเบิดก็ยังไม่ได้ลงนะครับสวะมันมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โล่งแล้วพอจะลงได้แล้วนะครับก็เริ่มปฏิบัติการกันต่อเหมือนเดิมนะครับ คันปลาม้าสามคันนะครับ แล้วก็ขนมปังร้อยมาลัยสามคันนะฮะเดี๋ยวดูที่ว่าคืนนี้เราจะเจอกับอะไรนะครับ น้ำก็ไหลสวยเลยนะครับโอเคครับตามชมกันครับ
เอานี่ไปวางตรงนู้นไปเผื่อมันต้องใช้ก็วิ่งไปไหน
เราเก็บของเขาเล็กๆก่อน
ของเขาไหน ตรงนี้
อืม ค่อยเก็บ เก็บเร็วเลย โดนแล้วนะครับไม่รู้อะไรนะครับ กินกุ้งเป็นนะครับ ไปไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ยมันไปเข้าอะไรแล้วเนี่ย โอ้รู้สึกว่าจะวิ่งเข้าต่อไปแล้วนะครับ
ครับทำยังไงก็ไม่ยอมออกนะครับ วิ่งเข้าตอไปแน่นเลยนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชม เอาไม่อยู่เลยนะครับกินกุ้งเป็นนะครับวิ่งกระจายเลยนะครับ รอกุ้งกินกุ้งเป็นวิ่งกระจายเลย ไม่รู้มันไปติดอะไรมันไปพันอะไรอยู่ นี่นะครับ ต้องตงกันคันตงคันเบ็ดรอไว้อย่างนี้เลยนะครับ เอาไม่อยู่จริงๆนะฮะ กินกุ้งเป็นนะครับลากวิ่งปี๊ดเลยนะครับ วิ่งออกสายในลอกไปนี่ ลบห้าหกสิบเมตรนะครับ ไม่รู้วิ่งเข้าไปพันอะไรนะฮะ ต้องรอลุ้นไหมนะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ
แม่งนี่ขึ้นมาโคตรเจ็บใจ
ถือคันให้พี่เนี่ย ค่อยๆหมุน
เฮ้ยมันดิ้นนี่ปะ
ไม่ใช่มือพี่
อะไร เฮ้ยมาดึงไอ้นี่แล้วนี่ โอ้โหมันไอ้นี่แล้วป้ามันตึงมากแล้ว
เข้าตอเข้าอะไรไปแล้วล่ะ
เข้าตอนแล้วจะเอามาไงอะ
ก็เอาไม่ได้ก็ต้องขาดอย่างเดียว
โอ้โหไม่รอมันก่อนเรา มันเข้าปากไป
ปลามันไม่น่าจะอยู่แล้ว
มันเข้าปากไปแล้วอะ
มัน มันไม่ดิ้นไม่อะไรเลย
ไม่รอมันก่อนล่ะ มันก็ยังดิ้นอยู่นะ
ไม่ใช่หรอกพี่ดึง
รอมันก่อนอย่าเพิ่งไอ้นี่อย่าเพิ่งผลักไว้ดิ
เก็บขนมปังขึ้นก่อนได้ปะ เดี๋ยวจะตีใหม่ โอ้ยเสียดาย
หลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องยอมดึงให้สายมันขาดไปนะครับ แล้วก็มาเริ่มตามเกมกันใหม่นะครับ
วัดเลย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  ปิดเบรกปิดเบรกปิดเบรก สายโดนพี่ตังรังแกอีกแล้ว
มันไม่กิน
ไม่อยู่ไม่ทันไม่เป็นไร หลังจากนี้นะครับ คันเบ็ดทั้งหกคันของผมนะครับ
หน่อยที่ไม่
ก็เปลี่ยนเป็นกุ้งเป็นทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อรอต่อกรกับปลาม้าอีกสักรอบนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ
ถ้าเมื่อกี้หนูยังไม่กระตุก มันจะได้ไหม
ครับ เงียบสนิทเลยนะครับ ใกล้เวลาจะห้าทุ่มแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คืนนี้ค่ำคืนนี้ผมก็คงจะ พอเท่านี้นะครับ เพราะว่า ต้องรีบนอนนะฮะเช้าผมต้องออกจากแพน้องเบสประมาณตีสามนะครับ เพื่อไปทำธุระต่อนะฮะ เพราะว่าต้องไปถึงสถานที่ที่จะต้องไปทำธุระประมาณหกโมงเช้านะฮะ ก็คงจะอยู่ได้แค่ประมาณสักแค่นี้นะฮะห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ โอเคครับ ต้องขอตัวพักผ่อนสำหรับปลาก็ถือว่ากินนะฮะปลาใหญ่มีนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ค่อยเตรียมตัวเตรียมเหยื่ออะไรต่ออะไรมาพร้อมนะฮะมีแค่ขนมปังกับกุ้งมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขอเหยื่อเจ้าของแพเขามาหน่อยนะฮะมาตกตะกร้อเมื่อตอนรอบกลางวันนะครับ สำหรับผลงานที่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะฮะพอได้กินนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับปลาที่ได้รอบกลางวันนะฮะ รอบกลางคืนก็เฝ้าได้พักเดียวนะครับที่โดนปลาใหญ่ไปทีนึงนะฮะโอ้โหโดนนั้นสะใจมากเลยนะครับ โอเคนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ